ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมภัยแล้งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
Okay.
ที่เห็นตอไม้สีดำๆนี่เป็นกลยุทธ์ของชาวบ้าน ชาวบ้านตำบลมารวิชัยอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรียกร้องให้ทางการมาสนใจปัญหาภัยแล้งเพราะแจ้งไปหลายครั้งแล้วนายทิติวัฒน์กลีบมาลัยสมาชิกสภาเกษตรกรอำเภอเสนาบอกว่ากรมชลประทานไม่ปล่อยน้ำเข้าคลองสายสี่ทำให้คลองเจ้าแปดไม่มีน้ำความเดือดร้อนก็เลยตกมาถึงเกษตรกรในพื้นที่กว่า 5-6 หมื่นไร่ครับ
ปกติพี่น้องชาวนาเนี่ยวิทน้ำขึ้นนาใช้เครื่องตัวเดียวท่อตัวเดียว แต่ในขณะนี้ต้องใช้เครื่องถึง2 ถึง 3 ตัว ทอยต่อทอดทอดจากเราใช้น้ำมันกะลอนเดียวก็ต้องเป็น 3-4 กะลอน
การช่วยชาวบ้านก็ดันทุรังไม่ฟังเสียงชาวบ้านรู้อยู่แล้วว่าคลองสายสี่รับน้ำจากแม่น้ำน้อยเป็นพื้นที่สูงน้ำก็ไหลไปรวมอยู่ที่คลองเจ้าพระยาบรรลือซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำกว่าก็ดันทุรังครับ
เอาเครื่องท่อหน้า10เนี่ยมาสูบให้ตรงคลองพญาบลือส่งเข้ามาเนี่ย ถามว่าเมื่อไหร่จะพอจะทัน
และการขุดลอกคลองเลิกสักทีเถอะการขุดหน้าน้ำหลากเหมือนคนตาบอดให้มาขุดตอนนี้ตอนน้ำแล้ง
ช่วงแล้งเนี่ยนะมาลอกมาเนี่ยเพราะมันเห็นว่าคลองจะลึกขนาดไหนจะอะไรก็ไม่มาทำ
เขามาที่ไรนี่นะ น้ำมิดหัว
น้ำเต็มตลิ่งเนี่ย
น้ำเต็มคลองตลิ่งแล้วก็ลากลืดไปในตอนพอน้ำแห้งนั้นเป็นกระบังกระบัง
ไม่เกิน2 สัปดาห์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรครับพื้นที่ 50,000 กว่าไร่ขาดน้ำต้นกล้าจะแห้งตายหมดครับ